สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขุสุคนครับมื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำสะไบนางครับพี่น้อง นี่สะไบนางเครื่องโล ลวกเรียบร้อยบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องมื้อนี้จัดการเองครับเนื่องจากว่าน้องสาวบ่ค่อยสบายนะครับเพิ่น เพิ่นอันเจ็บท้อง ก็เลยจัดการเองเอามาแซ่บๆสูตรบ่าวท้าวครับมื้อนี้ใส่บักพริกใส่บักพริกสดนะครับมื้อนี้ เน้นพริกสดเอา มาตำเลยพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปนำเครื่องปรุงกะ มีคือตำหุงครับพี่น้องคือตำหุง ตำโอ้ สากใหญ่สากใหญ่กับครกใหญ่นี่ตำดีครับพี่น้อง โอ้ คุณนะฟงดองดองเลย สากใหญ่สาวสี หลายคนมันถามว่าถ้าเป็นวันจังสีเป็นหยังสาวสีคือบ่ได้มานำ สาวสีอั่นเพิ่นไปเฮ็ดงานครับอยู่คนละอำเภอเฮ็ดอยู่คนละอำเภอกับบ่าวท้าว บ่าวท้าวเฮ็ดอยู่เขมราฐนะครับ สาวสีเพิ่นเฮ็ดอยู่อำเภอนาตาล โอ้ คักละบ่าวท้าว ตำนานแหลกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอา ซ้ำนี่ละพี่น้อง บ่ตำแหลกคักเอาซ้ำบวบๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีน้ำกระเทียมมาใส่น้ำน้องสาวบอกว่าเอาน้ำกระเทียมใส่มันจังได้สดว่าซั่นเอาเสื้อน้องสาวครับ แล้วเราก็ปรุงครับพี่น้องใส่แนวนัว สู้รสสิเบิดแหละ <laughs> เอา ใส่สองใส่สองตามสูตรน้องสาวนะครับ แล้วก็ใส่ปลาแดก ปลาแดกมื้อนี้เอาปูของบ่าวท้าวมามื้อนั้นลืมครับ เดี๋ยวปลาแดกน้องสาว โอ้ อุ้ย ตะนัวคักแท้ เอา โอ้สิบ่ เข้มจวดจาดเลยบ่นี่ ใส่น้ำกระเทียมน้ำครับพี่น้อง ใส่เบิดน้ำเบิดอันนี้มัน หลายเติบ น้องสาวว่ามันจังได้สดว่าซั่น เอาตอนลงไปนำ โอ้ย แล้วก็ใส่ บักเขือเทศครับบักเขือเขือ ตึง เอายับไปไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำ <laughs> มีดเข้าขนาดได้พี่น้อง พูนะใส่ได้หลายหน่วย จังคัก บาดมือใช่เนาะแล้วก็หอมสะระแหน่ครับใส่ไปนำ นี่หอมสะระแหน่ หอมซี่พร้อม เอา ฝานใส่พร้อมกันหรอกครับบ่ต้องพิถีพิถันครับพี่น้อง เอาแบบ ง่ายๆใส่ลงไปเลยบ่ต้องซอยห้องเขียงครับ ซอยห้องเขียงบ่แสบตัว เอาซอยห้องมือนะครับ แล้วก็ใส่ <coughs> ผักขึ้นทราย นี่ครับ ผักขึ้นทรายก็ซอยลงไปเพื่อความหอมจังน้อยครับ ซอยลงไปบ่ใบครับเอาแต่ก้าน เอาแต่ก้านมัน นี่ ใส่บักนาวครับบัดที่นี่ มักเปรี้ยวก็ใส่หลายครับตัวนี้ บ่าวท้าวใส่สองหน่วย เอาเอาเปลือกใส่น้ำ จัดการเองครับมื้อนี้ น้องสาวเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นว่าเป็นเมื่อยๆ พู้นนะ โอ้ สาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบ่าวท้าวตำสะไบนาง ตำสะไบนางแกมกับผักหลายๆพุ่นแกมผักมะระเด้อครับมื้อนี้ <coughs> โอ้ น้ำหลายขนาดเลย เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ พุ่นนะ น้ำเจงเล่งเลย ซีมก่อน อืม นัวแล้ว เอาสะไบนางลงไปครับบัดนี้ นี่ <coughs> พี่น้องไปลองเฮ็ดกินมึงเด้อครับเด้อเฮ็ดง่ายๆ นี่ละ สูตรบ่าวท้าว นี่ ยั่วให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ โอ้เบิ่งก่อนนะ นัวมันสิแซ่บบ่ อืม โอ้พอดีเลยพี่น้อง <coughs> เอาไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับ เรียบร้อย ตักใส่ถาดพร้อมกินครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำสะไบนาง โอ้ยว่าสิหยิบขึ้นให้พี่น้องเบิ่งตำสะไบนางนะครับตำสะไบนางครึ่งกิโลแกมกับผักหลายๆอย่างจักสิว่าผักหยังหลักๆก็มีไอ้ยอดผักไทรนะครับหรือว่ายอดมะระขี้นกกับผักกาดนี่ล่ะเอาตำมื้อนี้บ่าวท้าวตำเองครับพี่น้องน้องสาวมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับบรรยากาศหม่องเก่าหม่องกอหน่อไม้แต่ว่ามื้อนี้ฮ้อนเอาผ้าแพรมานำครับพี่น้องโอ้ยว่าแล้วก็ได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนอีหลีอยู่ในบ้านก็ฮ้อนครับ เอาเอามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวซดน้ำโกโก้แล้วครับมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างกินเลยครับ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้ออืมโอ้หมากผักใส่หน่อย หาหน่วยมันบ่มีครับเพิ่นเด็ดยอดมาขายให้ <laughs> ให้เฒ่าแม่ปลูกของบ่าวท้าวก็บ่ทันไงของน้องสาวบ่าวท้าวก็ไปหลอยเด็ดมาเบิดแหละ <laughs> บ่ได้เป็นหมากดอกเอายอดมากินก่อน อืม อืมยอดผักบุ้งใหญ่พี่น้อง พู้นน่ะ อืมกรอบเลย อืมเพิ่นว่า กินผักบุ้งแล้วสายตาดีเบิ่งก่อนนะ ผักกาดมันโอ้ แซ่บเลย จับเป็นต้นเลยพี่น้อง อืม ดีนะมื้อนี้เอา ผ้าแพร่เฒ่าพ่อเพิ่นมานำ <laughs> ร้อนหลาย มึงปอกผักกระถินกินจัก ในก่อนครับจักเม็ดก่อน เออยามหน้าผักกระถินหลายๆ อืม ขอกัดแบบเป็นต้นเลยนะครับมื้อนี้ อืม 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 เอาใบมันใส่ จุ่มขมมันลำ อืม นะ อืม โอ้ จวดอยู่พี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยครับ เหือ <laughs> เหือไหล <laughs> กินนั่นอยู่บ้านแห้งเอาแล้วครับ คันบ่เปิดพัดลมก็เอา <coughs> รอฝนกำลังมา เห็นเพิ่นว่าฝนสิฝนสิตกครับมื้อนี้น่าสิตกทั่วอยู่ครับ เทิงมืดเทิงแดดอยู่เพราะว่านั่นแต่ว่าหั้นเอา โอ้ผักบุ้งก็ได้ ฟ้าวกินฟ้าวหนีฝนครับ <laughs> มาแล้ว โอ้ ว่าสิกินให้เบิดซุผักครับมื้อนี้ <laughs> อืม ผักกาดอ่อนๆสามหัว อืม มันมี สตอใส่แห้งสิครับ โอ้ อืมมันมีพี่น้องเอ้ย อืม เสียงรถขายไอติม <laughs> อืม เหงื่อโอ้ยเบิ่งพี่น้องเช็ดเหงื่อก่อน อืม ได้ผ้าแพรขาวม้ามา โอ้โอ้ โอ้ มันคือไปจอดไกล <laughs> ไม่กินเบิดเครือพี่น้องมันบ่ได้ เครือมันแข็งเครือมันแก่ อืม มันส่วนครับพี่น้องเครือผักบุ้ง บางที พันข้าวปุ้นเอ้ย คักขนาดนี้ อืม ลม ลมตี <laughs> หัวใจหน่อย มามา <laughs> อืม ใส่น้ำกระเทียมดองมันจังเด็บเดี๋ยวสดครับ ได้อืมได้ยินหอดเสียงกลืนน้ำลายของ <laughs> ได้แล้วดองไปครับ มันสิ น้ำมันสิออกหวานๆจังหน่อย ผักบ่เบิดครับมื้อนี้หลายผักหลาย อืมหยุดมันยังบ่หยุดอีก <laughs> ซดน้ำต่อ โอ้ โอ้ คักขนาดพี่น้องหวยแมงวีมากเลย ขออนุญาตครับพี่น้อง <laughs> เอา แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้เผ็ดๆซดน้ำ ซดน้ำตำสะไบนางนะครับตำสะไบนางแซ่บๆบ่ได้กินโดนแล้วนะครับแก้มกับผักหลายๆบ่เบิดหรอกครับมันหลายโพด อ่าผักผักใส่มะละผักบุ้งแน่ กระถินแน่แก้มกันโอ้เข้ากันดีครับถ้ามีสตอตำใส่นี่ก็โอ้เป็นอีกรสชาติหนึ่งครับพี่น้องแซ่บๆกับบรรยากาศครึมๆเอาๆ ฝนกำลังสิมานะครับครึมหน้าครึมหลังโอ้ครึมทั่วเลยครับมื้อนี้ คาดว่ามื้อแลงน่าจะตกนะครับเอาทั้งอำเภอเขมราฐอำเภอนาตาล อำเภอโพธิ์ไทรน่าจะตกครับมื้อแลงหลายหม่องหลายบ่อนเอากาหลายหม่องหลายบ่อนวานเขานะครับหลายหม่องหลายบ่อนก็เตรียมพันปลามาปล่อยครับพี่น้อง <laughs> เอาก็ว่าก็ว่ากันไปครับฮอดฮอดหน้ามันฮอดหน้ามันนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้กินตำสะไบนาง แซ่บๆอยู่ นี่ครับ ข้างกอไผ่กอหน่อไม้กอสงไผ่นี่แหละหม่องเก่าบ่าวท้าว นะครับหม่องเก่าก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพาไปทางคันหนองครับไปเบิ่งบรรยากาศเขาเขียวเขากำลังเกิดขึ้นนะครับเอาขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมฝากคือเก่าครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ